ยับมาใกล้บ้านเราขึ้นนะคะ เมื่อวานนี้รัฐบาลกัมพูชาเดินหน้าแก้ไขกฎหมาย ห้ามบุคคลที่ถูกตัดสินว่ากระทำความผิด ลงสมัครรับเลือกตั้งค่ะ ซึ่งนักวิเคราะห์มองว่าเป็นความพยายามขัดขวางคู่แข่งของสมเด็จฮุนเซน นายกรัฐมนตรีกัมพูชา สมเด็จฮุนเซน นายกรัฐมนตรีกัมพูชา และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคประชาชนกัมพูชา หรือ CPP พรรครัฐบาล เข้าร่วมการประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่กรุงพนมเปญเพื่อพิจารณาร่างแก้ไขกฎหมายพรรคการเมือง แต่งานนี้ไร้เงาของสมาชิกพรรคฝ่ายค้านนะคะ เพราะพรรคกู้ชาติกัมพูชาหรือ CNRP คว่ำบาตรไม่เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรครัฐบาลที่มีทั้งหมด 66 เสียง ได้ลงมติเห็นชอบร่างกฎหมายที่จะให้อำนาจศาลสูงสุดกัมพูชา สามารถพิจารณายุบพรรคการเมืองที่ละเมิดรัฐธรรมนูญ มีพฤติกรรมปลุกระดมมวลชน รวมทั้งกรณีที่ผู้นำพรรคการเมือง ซึ่งเคยถูกตัดสินว่ากระทำความผิดตามกฎหมาย จะไม่สามารถลงสมัครรับเลือกตั้งได้ กฎหมายฉบับนี้จะส่งผลให้พรรคการเมืองหลายพรรคในกัมพูชาจากที่มีอยู่ทั้งหมด 76 พรรค
មាន របស់ឯកឧត្តម លោកជំទាវ និងសមាជិក សភា
จะต้องถูกปิดค่ะ ขณะที่พรรคการเมืองที่ได้รับการขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายจะมีเหลือเพียง
67
45 พรรคเท่านั้น หลังจากที่สภาผู้แทนราษฎรกัมพูชาลงมติเห็นชอบร่างกฎหมายฉบับนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการรับรองจากวุฒิสภาค่ะ ซึ่งรัฐบาลก็ครองเสียงข้างมากอยู่ จากนั้นก็จึงจะมีผลเริ่มบังคับใช้นะคะ เรื่องนี้ทำให้นักวิเคราะห์มองว่าการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้ ก็เพื่อตัดแข้งตัดขาคู่แข่งทางการเมืองของสมเด็จฮุนเซน เพราะกัมพูชาจะมีเลือกตั้งท้องถิ่นในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ และก็จะมีการเลือกตั้งทั่วไปในเดือนกรกฎาคมปีหน้า
To the Political Party Act will be a death knell for multi-party democracy. There's no doubt about that. Essentially, you have created a
ฟิลโรเบิ ร์ตสัน รองผู้อำนวยการภาคพื้นเอเชีย Human Rights Watch บอกว่า
suspend and ultimately dissolve
การแก้ไขกฎหมายฉบับนี้
any party that it doesn't
จะบั่นทอนระบอบประชาธิปไตยแบบหลายพรรคการเมืองของกัมพูชา
like. Any sort of serious threat that comes up to the CPP,
แม้รัฐบาลจะบอกว่าทำไปเพื่อความ
grounds will be found
ยุติธรรมและผลประโยชน์ของทุกพรรคการเมืองก็ตาม
using a pliant court and
นะคะ
laws that have been drafted in a very vague way to justify.
นอกจากความคิดเห็นดังกล่าวแล้วนะคะ ก็มีอีกหลายฝ่ายมองค่ะว่าการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้ ก็เพื่อพุ่งเป้าไปที่คู่แข่งคนสำคัญของสมเด็จฮุนเซน นั่นคือนายสมรังสีหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านนั่นเองค่ะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะนายสมรังสีหัวหน้าพรรคกู้ชาติกัมพูชาหรือ CNRP ที่ลี้ภัยอยู่ที่ฝรั่งเศสมาตั้งแต่ปี 2558 ประกาศลาออกจากตำแหน่งผู้นำพรรคฝ่ายค้าน เพื่อช่วยให้พรรคกู้ชาติกัมพูชา สามารถดำรงความเป็นพรรคการเมือง เพื่อสู้ศึกเลือกตั้งครั้งหน้าได้ต่อไป หลังจากสมเด็จฮุนเซนขู่ว่าจะแก้กฎหมายเพื่อห้ามผู้ที่ถูกตัดสินโทษจากการกระทำความผิดลงรับสมัครเลือกตั้ง 5 ปี และอาจถูกยุบพรรคค่ะ แน่นอนค่ะว่าจะต้องส่งผลกระทบกับนายสมรังสีที่ถูกตัดสินโทษจำคุกข้อหาหมิ่นประมาทนะคะ และเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมานายสมรังสีก็ถูกตัดสินจำคุกอีก 5 ปี จากการโพสต์ข้อความในสื่อสังคมออนไลน์ที่มีเนื้อหาที่ทำให้สมเด็จฮุนเซนไม่พอใจจนดำเนินการฟ้องร้องดังกล่าวนอกจากนี้สมเด็จฮุนเซนยังยื่นฟ้องหมิ่นประมาทเรียกค่าเสียหายอีก 36 ล้านบาทจากอดีตหัวหน้าพรรคฝ่ายค้าน และขู่ที่จะยึดสำนักงานใหญ่ของพรรคกู้ชาติกัมพูชาหากชนะคดีอีกด้วย สมรังสีบอกว่าการลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรค CNRP ทำไปเพื่อประโยชน์ของพรรคค่ะ และถึงแม้จะลาออกไปแล้วนะคะ แต่เขาก็ยังจะสนับสนุนอุดมการณ์ของพรรคต่อไป หลังการลาออกของนายสมรังสีทางพรรคกู้ชาติกัมพูชาก็จัดการประชุมพรรคขึ้นทันทีและมีมติให้นายเกิมศกฮารองหัวหน้าพรรคทำหน้าที่รักษาการตำแหน่งหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านต่อไป เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเลือกตั้งท้องถิ่นที่จะมีขึ้นค่ะ การเลือกตั้งท้องถิ่นและการเลือกตั้งทั่วไปในระดับชาติที่จะมีขึ้นในกัมพูชานะคะได้รับความสนอกสนใจไปทั่วโลกค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมการเมืองที่สมเด็จฮุนเซนผู้นำกัมพูชาใช้มาตรการทางกฎหมายและวิธีการอื่นๆในการตัดกำลังคู่แข่งจากพรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคกู้ชาติกัมพูชาที่ครองเก้าอี้ในสภาได้เป็นจำนวนมากในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาค่ะ ติดตามกันต่อ